สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
อีกเรื่องครับเป็นสกู๊ปดีๆจากทางไทยเบฟนะฮะวันนี้นำเสนอเรื่องของ Win Win War Award Ceremony ครับสุดยอดนักธุรกิจแบ่งปันรายละเอียดจะเป็นอย่างไรเนี่ยไปรับชมกันเลยครับ
กลไกของธุรกิจ กลไกของการที่ มีสินค้ามีบริการออกมาขายเนี่ยเป็นสิ่งที่มีพลังมากๆ ถ้าเราสามารถหยิบกลไกธุรกิจมาช่วยแก้ไขปัญหาสังคมหรือสิ่งแวดล้อมได้เนี่ยก็จะทำให้สเกลการช่วยแก้ปัญหาเนี่ยมันใหญ่ได้มากขึ้น ก็เลยคิดว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ ที่เราต้องช่วยกันผลักดันเรื่องของธุรกิจเพื่อสังคมค่ะ
ทีมที่ได้เป็นสุดยอดนักธุรกิจแบ่งปันคนที่ 5 ของประเทศไทย ได้แก่ สติแอปค่ะ
ของเราเป็นแอปพลิเคชันมือถือนะครับผมที่ว่าให้ใครก็ได้ที่มีความรู้สึกเครียด ความรู้สึกเศร้า วิตกกังวล หรือต้องการระบายอะไรที่อยู่ในใจอะครับก็สามารถดาวน์โหลดสติแอปก็จะสามารถโทรคุยกับอาสาสมัครที่ได้ผ่านการอบรมการปฐมพยาบาลจิตใจเบื้องต้นแล้ว ซึ่งจะเป็นพื้นที่ในการรับฟังและก็สะท้อนความรู้สึกเพื่อแบ่งเบาภาระให้เขา
การที่มี solution แบบนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ที่จะทำให้ช่วยป้องกันคนที่จะมีสภาพจิตที่แย่ลงตั้งแต่เนิ่นๆ ก็คิดว่าเป็นนวัตกรรมที่น่าสนใจมากๆ แล้วเขาก็มีโมเดลทางธุรกิจที่น่าจะไปได้รอดด้วย เพราะฉะนั้นก็มีทั้ง win ทางสังคม แล้วก็ win ทางธุรกิจไปด้วยค่ะ
งานที่เราทำเนี่ยเราต้องการสร้างพื้นฐานการเข้าถึงกระบวนการ ดูแลจิตใจเบื้องต้นเพราะว่าสิ่งที่เราทำก็คือคนหมู่มากไม่จำเป็นต้องไปหาจิตแพทย์แต่บางครั้งแค่เครียดฉับพลันแล้วต้องการใครสักคนรับฟังเป็นพื้นที่เยียวยาจิตใจซึ่งกันและกัน
บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัด มหาชน